ซาต้าครับผม
เอ๊ะ
อ๋อโอเค <laughs> อันนี้ออกแล้ว
โอเคครับโอเค
สว
โอเค
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ stream ของเซฟนะครับ สวัสดีครับทุกคน
ขนลุกอ่ะ
วันนี้วันนี้ซาต้า say so แล้วเห็นว่าเซฟเหนื่อยครับทุกคน
อีวิวซานต้านี่นะ
ขนลุกอ่ะ
เนี่ยครับอย่างที่บอกไปว่าซาต้าเป็นคนรองสุดท้ายนะครับ แต่คนสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผม เขามีฉายาที่เรียกว่า มีก็เหมือนไม่มี มาก็เหมือนไม่มา ไม่มาก็คือไม่มา มากี่ครั้งก็มาสาย แต่ว่าเขาเป็นตัวแบกของตี้เราที่เขาไม่เคยมา คุณบูมครับผม สสสวัสดีครับผมทุกคน
เฮ้ ย
ผม บูมเองครับ
เออ
อืมก็วันนี้ไม่มาแล้วครับ ยังกลับไม่ถึงบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากเพื่อนๆผมด้วยนะครับทุกคนเจอกันครับ
เสียงเหมือนจะตายจะเสียงเหมือนกำลังจะตายฮะ
โอ้โด
ไม่ได้ทำอะไรจนเดาจะแห้งไปแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ้ยใช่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 คุณอลินเซลบอกว่าแนะนำตัวคุณอ้วนไม่มีหญิงให้ศูนย์ทับสิบขอโทษขอโทษต้องแบบ <coughs> เอาไปครับย้อนอดีต ก้าวคนนี้คุณอ้วนครับผมงิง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 เงาเงาเอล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 
มันหมากัดกันเลยอะ
โอ้
ไม่จ้าเอาน้ำร้อนสาดนี่
เราเอาน้ำร้อน น่าน่าจะแถมเกลือด้วยครับ
ดีมาก
นะครับผมคุณอ้วนครับ โอเคครับผมอันอันปัจจุบันแล้ว